รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมจังหวัดตราดเมืองชายทะเลที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนานถึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวมากมาย คำตอบอยู่ที่นี่ค่ะที่พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดแห่งนี้นี่เอง วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปสู่อดีตอันน่าทึ่งของเมืองตราดผ่านเรื่องราวรูปภาพและวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ตั้งแต่สมัยโบราณที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีกับสถานที่แห่งนี้พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะรอบภูมิภาควันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เล่าขานตำนานเมืองตราดค่ะที่นี่มีประวัติความเป็นมาที่มีความยาวนานเก่าแก่น่าสนใจและทรงคุณค่านะคะกับสถานที่แห่งนี้ที่กำลังยืนอยู่ค่ะพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดอยู่ที่กลางเมืองตราดเลยนะคะเรื่องราวข้างในมีความน่าสนใจแค่ไหนวันนี้มีปราชญ์เมืองตราดจะมาพูดคุยกับเราเดี๋ยวตามเข้าไปชมพร้อมกันข้างในเลยค่ะ
เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงความเป็นมาและวัฒนธรรมของเมืองตราดอย่างลึกซึ้งมากขึ้น วันนี้เราจึงมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตราดกับเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าขานเรื่องเก่าของตำนานเมืองตราดนะคะมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะและแน่นอนตอนนี้พาคุณผู้ชมมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเราอยู่กันกับปราชญ์เมืองตราดค่ะพี่เหน่งคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เหน่งคะอยากรู้เรื่องราวเรื่องเก่าของเมืองตราดเรามีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ได้เลยครับคืออย่างนี้ครับเราต้องเริ่มตั้งแต่เบื้องต้นก่อนเลยว่าตราดมาจากไหนนะครับเราคาดว่าจังหวัดตราดเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่ากราดกอไก่รอเรือสระอาดอเด็กกราดซึ่งเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับขึ้นที่นี่ยางกราดเคยได้ยินชื่อไหมครับ
ค่ะ อืม ไม่เคยค่ะ
เป็นยางโบราณเนาะนะครับ
เหรอ
เราก็เลยเพี้ยนจากกราดเป็นคำว่าตราดเนาะเริ่มต้นก่อนเป็นอย่างนี้นะครับอันดับแรกละ
อ่า ค่ะ
อันดับที่สองสังเกตไหมครับตอนที่เราเดินทางจากจันทบุรีมาถึงจังหวัดตราด
ค่ะ
เราจะผ่านสะพานยา วๆ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
พอเรามาถึงสะพานปุ๊บสิ่งที่เจอก็คือธงสีแดง
ใช่ค่ะปักอยู่
ที่มีช้างสีขาวอยู่ภายในธงนั่นคือธงช้างเผือกซึ่งเป็นธงชาติไทยซึ่งใช้ในสมัยรัชกาลที่5
ค่ะ ซึ่งเป็นธงชาติซึ่งปัจจุบันจังหวัดตราดก็ยังนำมาใช้อยู่
ใช่ ยังนำมาใช้ควบคู่กันอยู่โดยเฉพาะตรงหน้าศาลากลางของจังหวัดตราดนะครับก็จะมีธงไตรรงค์ปักอยู่ตรงกลางเลย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีธงช้างเผือกอยู่ข้างๆสองเสาซึ่งเราขออนุญาตอย่างถูกต้องเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ขออนุญาตอย่างถูกต้องใช้คู่กันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะใช่ อ๋อ น่ะ
เพราะว่าเราเป็นจังหวัดเดียวเลยในประเทศไทยที่รู้สึกผูกพันจริงๆกับธงช้างเผือกเพราะว่าเราต้องสูญเสียให้กับฝรั่งเศสจำได้ไหมครับ
จำได
ในเหตุการณ์ซึ่งต่อเนื่องจากรศ112ช่วงวันที่30ธันวาคม
้
2447
ค่ะ
เป็นวันที่เราต้องสูญเสียเมืองตราดให้กับฝรั่งเศส
อืม
วิธีการมอบเมืองก็คือมีเสาธง2ต้นนะครับ2ต้น
ค่ะ
ปักอยู่กลางสนามหน้าสี่เหลี่ยมเลยหน้าศาลากลางจังหวัดตราดหลังจากนั้นนะครับมีการเชิญธงชาติไทยก็คือธงสีแดงมีช้างสีขาวเราเรียกว่าธงช้างเผือกลงสู่
อืม ข้างล่าง
ข้างล่างเลยหลังจากนั้นข้าราชการก็พับธงเก็บไว้นะครับแล้วก็เชิญธงฝรั่งเศส
อืม ขึ้น
ขึ้นสู่ยอดเสาเขาเรียกว่าเถลิงลมเถลิงลมก็คือขึ้นไปแล้วก็มีการพัดปลิวอย่างสวยงามเลย
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นพระยาศรีสหเทพกล่าวในนามรัฐบาลสยามนะครับขอมอบจังหวัดตราด
ค่ะ
เกาะทั้งหมด และเกาะกงให้อยู่ในอาณัติของฝรั่งเศส
อืมก็คือค่ะ
หลังจากนั้นฝรั่งเศสก็เอ่ยรับหลังจากเอ่ยรับข้าราชการก็กลับที่ตั้งใครที่ตั้งมันหมายความว่าข้าราชการไทย ทั้งหมด ที่อยู่ในจังหวัดตราดอยู่ได้ไหม
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้ถูกต้องต้องกลับจันทบุรีกลับกรุงเทพฉะนั้น
อ๋อ
เราจึงถูกปกครองโดยอยู่ใต้อาณัติของฝรั่งเศสตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
อ
เจ็บปวดไหมื
มใช่
เจ็บปวดฉะนั้นคนตราดเฝ้ารออะไรครับแมวเฝ้ารอวันที่จะเอาธงฝรั่งเศสลง
โอ้ เฝ้ารอเอกราช ค่ะ
แล้วเอาธงชาติไทยเราขึ้นไปพอต่อมาวันที่23มีนาคม2447โทษที 2449 ประมาณ2ปีเนาะ
2 ปีถัดมา ค่ะ
เราเสียวันที่30ธันวาคม2447เราได้คืนคือ23มีนาคม2449
อ่า
แต่เป็นการเซ็นสัญญาเนาะโอเคเรียบร้อยแล้ว เรามอบเมืองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็คือเอาธงฝรั่งเศสลงเอาธงชาติไทยเราขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
วันที่6กรกฎาคม2450รวมทั้งหมดเลยก็คือ2ปี6เดือนกับอีก7วัน
อ่า
ฉะนั้นคนตราดเราจึงรู้สึกผูกพันเหลือเกินกับธงสีแดงเนี้ยเพราะเรารอคอยมาตั้ง2ปีกว่าเนี่ย
ที่ได้ตราดคืนมาเนาะ
ใช่ครับหนึ่งแล้วนะครับและ2ก็คือเรารู้สึกผูกพันกับพระองค์ท่านก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ของเรา
ค่ะ
พระองค์ท่านนะครับเสด็จหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศเลยเนี่ย ในรัชสมัยของพระองค์ท่านนะครับ24 ครั้ง24ครั้งมาจังหวัดตราดให้ทายกี่ครั้ง
อืม เกิน10
12 ครั้ง
ค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เยอะไหม
เยอะดีอ๋อ
ครึ่งหนึ่งเลยมาจังหวัดตราด
ค่ะ
และครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จครั้งที่ 12 พระองค์ท่านยังพระกรุณานะครับพระราชทานพระแสงราชศาสตราประจำเมืองตราดให้กับเมืองตราดของเราให้เป็นของคู่เมืองเลยด้วย
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ยังอยู่
ซึ่ง ยังอยู่ครับและอย่างนี้ครับคือทั้งรัชสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านพระราชทานไว้แค่13 องค์หรือ13 เล่มเท่านั้นและนี่คือองค์ที่ 11 อยู่ที่จังหวัดตราด พร้อมกับคำพูดของพระองค์ท่านที่ตรัสกับเราชาวตราด ว่าที่พวกเจ้าทั้งหลายคิดเห็นว่าเราเป็นเสมือนบิดาพลัดพรากจากบุตรจึงรีบมาหาเรานั้นเป็นความเข้าใจอันถูกต้องแล้วเราเป็นเสมือนบิดาของเจ้าเสมอสื่อไป
อ่า
ย่อมยินดีเมื่อเจ้ามีความสุขปลดเปลื้องทุกข์ยามเจ้ามีภัยไม่มีที่ไหนนะที่พระองค์ท่านตรัสอย่างนี้
อื ม อืม
มีที่นี่แหละที่พระองค์ท่านตรัสคนตราดจึงได้นำทั้งหมดเลยที่พระองค์ท่านตรัสเนาะ
ค่ะ
ไปประดิษฐานอยู่ที่ใต้ฐานของพระองค์ท่านซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าศาลากลางของจังหวัดตราดนี่เราลองมาพูดถึงเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์บ้างดีไหม
ที่ลึกซึ้ง ได้ค่ะเพราะว่าทราบมาว่าเรื่องเล่าขานตำนานเมืองตราดเนี่ยนะคะเพียงถ้าเป็นแค่เรื่องเล่านะพี่เหน่ง
ครับ
ก็อาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดเจนนะคะบางทีเล่าไปเล่าไปหลายปีผ่านไปเรื่องอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนใช่ไหมคะทางจังหวัดตราดเองก็มีสถานที่สำคัญที่พี่เหน่งบอกพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดซึ่งจุดเนี้ยพี่เหน่งเรามานั่งกันอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย
กลางเมืองตราดนะคะ เรื่องราวเมื่อกี้เราจะบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาจนถึงตอนนี้แอบชมบางห้องไปนะพี่เหน่งนะ
ครับ
มีความเป็นมาเป็นไปที่มีความสวยงามแล้วก็มีเรื่องเล่าขานแต่ละจุดไม่เหมือนกัน
อืม ครับ ใช่แล้ว
พี่เหน่งคะแต่ละที่ตั้งแต่เข้ามาจนถึงปัจจุบันตรงจุดที่จะออกไปแบบเรื่องราวทั้งหมดต่างๆพี่เหน่งเล่าให้ฟังหน่อยคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้มีโอกาสมาสัมผัส
เออครับ อ่าได้เลยครับ พอเราเข้ามาในเมืองตราดโทษทีครับพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราดสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือห้องแรกนะโซนแรกก่อนที่จะเข้าไปข้างในเลยนะเราจะเจอกับคำขวัญของจังหวัดตราด ก็คือเมืองเกาะครึ่งร้อยเพราะเรามีเกาะทั้งหมด52เกาะเราจึงได้ชื่อว่าเมืองเกาะครึ่งร้อย ขออนุญาตเกินไป2เกาะ พลอยแดงค่าล้ำทราบไหมครับพลอยที่เป็นถือว่าเป็นคิงของพลอยพลอยที่ดีที่สุดพลอยที่ดังเลยของประเทศไทยอยู่ที่ตราดนะ อยู่ที่อำเภอบ่อไร่ของจังหวัดตราดนั่นคือพลอยแดงค่าล้ำนะครับ
อืม
ระกำแสนหวานเพราะเรามีผลไม้ซึ่งไม่เหมือนใค่รในประเทศไทยก็คือระกำแสนหวาน
ใช ระกำ ระกำหวาน
นะครับใช่หลังอานหมาดีสุนัขไทยหลังอานนะครับได้
ค่ะ
รับการขึ้นทะเบียนไว้เป็นสุนัขพันธุ์แท้พันธุ์หนึ่งของโลกต่อมาคือยุทธนาวีที่เกาะช้างก็คือเหตุการณ์รบระหว่างไทยกับฝรั่งเศสซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกและขอให้เป็นครั้งเดียวเนาะเมื่อวันที่
อ่า เรือรบอ่าฮะ ที่เรือจมใช่ไหมคะ
17นะครับมกราคม 2484 เนาะสุดท้ายก็คือสุดทางบุรพาสุดแล้วนะ
อืม จบละ
คือแมวมาหาพี่ที่ตราดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดไปจากตราดนี่ก็คือกัมพูชาละลงทะเลไปเลยลงทะเลไปเลยเห็นไหมครับ
สุดดินแดนบูรพา ค่ะ ลงทะเลใช่ไหมคะ <laughs> เป็นเมืองที่แบบสุดแผ่นดินตะวันออก
สุดพอดีจริงๆเรามีประชากรทั้งหมดโดยประมาณนะครับ200,000กว่าคนนิดๆพอเราเจอคำขวัญจังหวัดตราดหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินเข้าไปในโซนที่1 จะเป็นโซนของเรื่องราวของจังหวัดตราดละก็คือตั้งแต่ภูมิประเทศภูมิอากาศต่างๆนานาของจังหวัดตราดนะครับเกาะต่างๆเราก็จะมีให้เห็นเลยว่าเรามีทั้งหมด52เกาะเรามีเกาะช้างซึ่งใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศ
อ่า อ่า ค่ะ
เรามีเกาะกูดซึ่งใหญ่เป็นอันดับ4ของประเทศนะครับ
อืม
ห้องแรกนะครับผ่านไปห้องที่ 2จะเป็นห้องของผู้คนเมืองตราด
ค่ะ อืม
จะเป็นห้องที่มีหุ่นจำลองอยู่ทั้งหมด5จุดประกอบไปด้วยคนไทย คนเชื้อสายจีน
ค่ะ
มุสลิมนะครับชาวกัมพูชานะครับแล้วก็คนเวียดนาม
อืม
แล้วก็ชาวชองรู้จักชาวชองไหมครับ
รู้จักค่ะเคยได้ยินชื่อว่าเป็นชาวโบราณเนาะที่
ชาวชอง ชาวชอง ใช่ครับ
มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีทั้งตราดแล้วก็จันทบุรี
ใช่ใช่ถูกต้องแต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยจะรู้กันก็คือคำว่าฮิ
ค่ะ
ที่ติดปากเราคนตราดคนจันทร์เนี่ย
อืม เคยได้ยิน
ใช่ไหมระยองฮิจันฮิตราดฮิเหมือนกันเห็นไหมคำว่าฮินะครับคือคำว่าครับคำว่าค่ะซึ่งเป็นคำห้อยคำสร้อยของชาวชอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับทีนี้เราก็ติดเข้ามาแล้วก็รับอันนี้เข้ามาเรามักจะถูกล้อว่าระยองฮิสั้นจันฮิยาวตราดฮิใหญ่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือห้องที่2ก็คือห้องของผู้คนเมืองตราด ต่อมาเป็นห้องที่3 เป็นห้องของประวัติศาสตร์เมืองตราด
ค่ะ อ่า
เริ่มต้นอะไรเลยเนี่ยเข้าห้องปุ๊บเข้าห้องแล้วเนี่ยเราจะเจอกับอะไรครับกองมโหระทึก3ใบ กองมโหระทึกคือกองสำริดโบราณอายุโดยประมาณ
อ่าฮะ
2,700 ปี
อืม
เก่าแก่เนาะ
ค่ะตั้งโชว์อยู่
เก่าเลยซึ่งทั้งประเทศไทยเนี่ยพบทั้งหมด47ใบ47ใบนะทั้งประเทศจังหวัดตราดพบทั้งหมดเนี่ย3ใบ ซึ่งหน้ากองแต่ละหน้ากองเนี่ยไม่เหมือนกันครับแมว
ค่ะ
หน้ากองที่เป็นพระอาทิตย์หมายถึงบูชาธรรมชาติถ้าหน้ากองเป็นกบเป็นช้างหมายถึงขอฝนถ้าหน้ากองเป็นเรือคือพิธีกรรมทางด้านความตาย
อืม อืม ค่ะ
พิธีกรรมเกี่ยวกับน้ำถ้าหน้ากองเป็นคนประดับศีรษะสวยงามหมายถึงการเฉลิมฉลองจังหวัดตราด3ใบหน้ากองคือพระอาทิตย์หมายถึงบูชาธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ก็คือเอามาใช้ในแต่ละเรื่องของแต่พิธีกรรมที่แตกต่างกัน
พิธีกรรมพิธีกรรมพิธีกรรม ใช่ใช่แต่ที่จะอวดก็คือจังหวัดตราดณจังหวัดตราดในเมืองเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีความเก่าแก่ของ อารยธรรมแน่ๆเพราะว่าเราพบกองมโหระทึกถึง3ใบนั่นเอง
ค่ะ
เห็นไหมครับพอหลังจากกองมโหระทึกเราเดินต่อไปเราจะเจอกับอะไรครับเราจะเจอกับเรื่องราวของสมัยสุโขทัย
อ่า
เรื่องราวของสมัยอยุธยาไล่ไปเรื่อยๆเรื่องราวของจิตรกรรมฝาผนังซึ่งอยู่ที่วัดบุพารามซึ่งเป็นวัดที่เก่าที่สุดของจังหวัดตราด สร้างมาแล้ว 272 ปี สมัยพระเจ้าปราสาททอง ได้ชื่อว่าบุปผารามก็เพราะว่าสมัยนั้นหลวงเมืองเป็นคนที่เป็นคนมีสตางค์แล้วกันนะภาษาชาวบ้านสตางค์เป็นคนคหบดีแหละเดินทางมาจาก
ค่ะ ค่ะ
อยุธยามาที่จังหวัดตราดเพื่อหาทำเลในการสร้างวัด ปรากฏว่าเขามาที่จุดนี้ก็คือเป็นเนินสูง ทุกคนที่มากับเขารวมทั้งเขาด้วย ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ต้นไม้
บุปผาใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าไม่เจอที่มาของกลิ่น
อืม
แต่ทุกคนบอกเลยเฮ้ยได้กลิ่นจริงๆนะ จึงพร้อมใจกันสร้างวัดที่เนินแห่งนี้ และตั้งชื่อวัดว่าบุปผาราม ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เก่าที่สุดของจังหวัดตราด
ปัจจุบันก็ยังมีพุทธศาสนิกชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้แล้วก็เห็นว่ามีประวัติศาสตร์ข้างในที่น่าสนใจที่วัดนี้ด้วย
ยัง อยู่ ใช่ใช่ครับใช่ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป ซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่น แล้วก็จะมีเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทที่สำคัญนะครับ มีพิพิธภัณฑ์หลังหลัก ซึ่งนะครับสมเด็จพระเทพของเรานะครับเสด็จมาเปิดด้วยพระองค์เองด้วย แล้วก็มีอีกหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างด้วยนะครับ อันนี้ห้องนี้นะ
ค่ะ
พอเลยจากห้องของสมัยอยุธยาเราจะเจอในห้องเรื่องราวของสมัยกรุงธนบุรีนะครับเราก็จะมีตู้แสดงเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ อืม ค่ะ
สังเกตนะครับ ตอนเราเรียนมาเราจะเรียนมาที่เราเรียนนะ พอออกจากกรุงศรีพระองค์ท่านจะเดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจันทบุรี
ค่ะ
แล้วก็รวบรวมให้พลที่จันทบุรี แล้วก็เดินทางกลับเลย ตราดหายไปไหน สังเกตไหม
บางตำราก็กล่าวถึงบางตำราก็
เออ เออ ใช่ใช่หลุดไปเลย
หลุดไม่ได้มีพูดหลุดไปเลย
เหตุผลเพราะว่าตอนนั้นตราดคือเมือง
ค่ะ รวมไหมคะ
เราอยู่ในเมืองเดียวกับจันทบูรณ์
จะอ๋อเมืองจันทบูรณ์ก็คือตราดจันทร์
จัน ใช่จันทบูรณ์ก็คือจันทบุรีทุกวันนี้ถูกไหมครับแต่ว่าเมื่อก่อนคือจันทบูรณ์เนี่ยคือรวมตราดไปด้วย
อ๋อฮะ ตราดเทวดูอ๋ออืม
และ ตอนนั้นจังหวัดตราดไม่มีชื่อว่าตราด แต่เราใช้คำว่าเมืองทุ่งใหญ่
ค่ะ
เมืองทุ่งใหญ่คือเมืองหนึ่งของมณฑลจันทบูรณ์หรือจันทบุรีนั่นเอง
อ่า
และก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินนะครับประกอบไปด้วย5บรรทัดดังต่อไปนี้
ค่ะ
หลังจากพระองค์ท่านตีจันทบุรีได้แล้ว พระองค์ท่านเดินทางทางบกนะครับ
ค่ะ
เดชะบุญญาธิการ ฝนตกหนักทั้ง7วัน7คืน พอเดินทางมาถึงที่เมืองทุ่งใหญ่ก็คือจังหวัดตราดเนาะ
ค่ะตรงนี้ตราด
พระองค์ท่านก็ให้กองทัพเรือนะครับ ไปล้อมสำเภาจีน แล้วก็ตีได้ใช้เวลากึ่งวัน ชนะสำเภาจีน จีนเจียมนะครับ ซึ่งเป็นใหญ่กว่าจีนทั้งปวง
ค่ะ
ยกเรือยกสมบัติถวายลูกสาวและทุกอย่างพึงมีให้หมดเลย พระองค์ท่านรวบรวมทั้งหมดแล้วเดินทางกลับจันทบุรี
อืม
นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับพระองค์ท่านกับเราก็คือคนตราด
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือ
อือฮะ
เราเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกจังหวัดเดียวนะ ที่คนไทยไม่ได้รบกับพระองค์ท่าน
อ๋อ
เพราะว่าเราพอเรารู้ว่าพระองค์ท่านเสด็จมาคนไทยทั้งหมดดีใจ
อ
แล้วก็รีบมาช่วยืพระองค์ท่านทันทีเลยนั่นเป็นความภูมิใจของเราเหมือนกัน
ม ค่ะ
เห็นไหมหลังจากนั้นเราจะเข้าสู่โซนต่อไป
ค่ะ
โซนต่อไปเป็นโซนที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นโซนซึ่งเราได้ยินเสมอๆก็คือเรื่องราวของยุทธนาวีที่เกาะช้าง
อืม
การรบระหว่างไทยกับ
สู้รบ ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ค่ะ
เรือกับเรือ
ใช่
ต้องฟังก่อนนะถ้าเรารบกันโดยแบบดินน่ะพื้นดินเนี่ยอาจจะหลายครั้งแต่ถ้าเกิดเอาเรือรบมายิงกันเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
แล้วขอเป็นครั้งเดียวเนาะเกิดขึ้นวัน่ที่
อ๋อ ใช
17 มกราคม 2484 นะครับเหตุการณ์คร่าวๆก็คือเรือรบของเราเนี่ยมีทั้งหมด
ค่ะ
3 ลำประกอบไปด้วยเรือรบหลวงธนบุรี
ค่ะ
เรือรบหลวงชลบุรีและเรือรบหลวงสงขลา
ค่ะ
3 ลำเนาะทำการรบกับเรือเขามาทั้งหมด 5 ลำ 7 ลำ
อืม
นะครับเรือเรา3ลำเนี่ยนะครับมีขนาดเรือรวมกันเนี่ยเขาเรียกระวางขับน้ำอยู่ที่ประมาณ 3,000 ตันจำคร่าวๆพอ3ลำรวมกันขนาดเรือคือ
อืม
3,000 ตัน
ค่ะ
ของเขามาประมาณ7ลำประมาณนะ ลำแรกเขาลำเดียวชื่อว่าลำวะปิเก้แค่ลำเดียวมีขนาดระวางขับน้ำหรือว่าขนาดเรือ
ค่ะ
7,880 ตัน
เรายังไม่ถึงครึ่งเขาเลย
เรา3ลำรวมกันไม่ถึงครึ่งเขาลำเดียวอ่ะลองนึกดู
โอ้โหเขามีเจ็ดนะคะ
ลองนึกดูนะลองนึกดูนะครับคืออย่างนี้ครับ
อืม
บางที่บอกมี5บางที่บอกมี7งั้นเราก็ประมาณนี้แล้วกันเอาว่าเขาลำเดียวแล้วกัน
ค่ะ
7,880 ตันใหญ่กว่าเรา3ลำรวมกันอีกนะครับฉะนั้นเรารบอย่างสุดความสามารถแล้วทหารเรือไทยรบอย่างสุดความสามารถจริงๆสุดท้ายเนาะเรือทั้งหมดนะครับก็จมสู่ท้องทะเลไทยท้องทะเลตราด
อืม ค่ะ
นะครับสุดท้ายพอเราบีบหัวใจมากๆแล้วเรารู้สึกอยากจะร้องไห้แล้วห้องสุดท้ายเป็นห้องเบาๆก็คือห้อง
กัน ใจฟู
ตลาดเมืองตราดก็คือเป็นเรื่องราวของ
อ๋อ
ความชิวๆของคนตราดสมัยก่อนชีวิตการเป็นอยู่ต่างๆเราจะเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเมื่อก่อนในจังหวัดตราดเนี่ยมีตลาดด้วยกันในประมาณ4แห่งตลาดริมคลองอยู่ถนนทนเจริญ
ชีวิต ในสมัยก่อนอ่ะ ค่ะ
ถนนเส้นนี้ก็พิเศษ เพราะว่าใช้คำว่าทอทงนอหนูเจริญคนร้อยละ99จะอ่านว่าธนเจริญแต่จริงๆแล้วชื่อว่าถนนทนเจริญ
ค่ะ อืม
เพราะว่าคนสร้างชื่อว่าทน
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นก็คือถนนทนเจริญเป็นที่ตั้งของตลาดริมคลองและตลาดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของท่าเสด็จหรือท่าหลวง2คือตลาดใหญ่ก็คือตลาดที่อยู่ถนนหลักเมือง
ค่ะ ค่ะ
3คือตลาดขวางตลาดขวางก็คือตลาดซึ่งขวางตลาดทุกตลาดไว้นะครับเป็นที่อยู่ของคหบดีเป็นที่ตั้งของร้านทอง
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็คือตลาดที่อยู่ที่ท่าเรือจ้างนี่คือ4ตลาดหลักๆของเรานะครับ
อ่า ค่ะ
และหลังจากนั้นก่อนที่เราจะออกจากพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราดเราจะเจอโซนสุดท้ายก็คือโซนเรื่องราวของอาหารถิ่นเมืองตราด
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหมูชมวง
หาของดีของเด่น
แล้วเราก็จะเห็นอย่างอื่นอีกนะไม่ว่าจะเป็นขนมต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบยาหน้า
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นอาหารซึ่ง
อ่ะก็จะต้องหาที่นี่นะคะ
ไม่มีที่อื่นนะครับอันนี้เราทำเป็นเรซินให้ดูเลยใช่ครับขนม
ใช่ ชื่อแปลกด้วย
ควยตะอุ้ย
อ่า
แกงบันดุกนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเยอะแยะเลย
ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองตราดใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่จะเป็นโซนสุดท้าย
สิ่งต่างๆในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ล้วนบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตของผู้คนเมืองตราดในอดีตได้เป็นอย่างดี ทุกชิ้นส่วนในพิพิธภัณฑ์เปรียบเสมือนตัวต่อที่ช่วยให้เราไขปริศนาและเข้าใจประวัติศาสตร์ของเมืองตราดได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อเรารวมทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ภาพของเมืองตราดในอดีตก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน
คราวนี้สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้านอกจากประชาชนที่มาดูเรื่องเล่าขานตำนานเมืองตราดที่นี่แล้วเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันยังมีที่ไหนที่แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้สามารถที่จะไปเห็นหรือว่าไปสัมผัสเรื่องที่ฟังพี่เหน่งเล่ามาได้บ้างคะ
อืม โอเคครับอันดับแรกขออนุญาตนิดนึงนะครับแมวครับขออนุญาตพูดถึงเวลาเปิดปิดนิดเดียวนะครับก่อนเพราะว่าเวลาที่มาเดินทางมาไกลๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
ได้ค่ะ
ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราดเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์วันเดียว
ค่ะ
วันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ยจะเปิด9โมงเช้าปิด4โมงเย็นก็คือ16นาฬิกา
ค่ะ อ่า
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด9โมงครึ่งปิด4โมงครึ่งหรือว่า 16.30 นาฬิการวมถึงวันนักขัตฤกษ์ด้วยหมายความว่าวันหยุดทั้งหมดไม่ต้องห่วงครับมาได้เลยยกเว้นวันจันทร์ขอวันหนึ่งปิดเพื่อจะปรับปรุงเพื่อบูรณะเนาะ
ค่ะ
หนึ่งละสองสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยากจะให้ได้ไปชมนะครับเริ่มจากที่แรกเลยอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์เลยนะครับก็คือคุก
อืม คุก
คุกคำว่าคุกก็คือเรือนจำ
อ๋อ
เอ๊ะทำไมถึงพาเที่ยวเรือนจำไม่ได้พาเที่ยวเรือนจำครับแต่กำแพงของเรือนจำซึ่งอยู่ติดกับพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราดของเราเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังเนาะ
ค่ะ
จะมีภาพวาดสามมิติทั้งหมด 20 รูปซึ่งเป็นภาพวาดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงโบราณสถานต่างๆของจังหวัดตราดเราได้จำลองเป็นภาพสามมิติขนาดใหญ่เอาไว้ทั้งหมด 20 จุดนะครับให้เราสามารถที่จะถ่ายรูป
ค่ะ อ
เสมือนอันหืนึ่งว่าเรามาเที่ยวแล้วเช่นหาดทรายดำ
มเหมือนเราไปเที่ยวเนาะ ค่ะ
ซึ่งเป็นหาดเดียวในประเทศไทย1ใน5ของโลกหาดทรายดำเนี่ยทั้งโลกมีแค่5แห่งนะมีไทยมาเลเซียไต้หวันแคลิฟอร์เนียแล้วก็ฮาวายมีแค่5แห่ง
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
แห่งเดียวที่อยู่ที่ไทยอยู่ที่จังหวัดตราดแต่ขณะนี้ปิดปรับปรุงใช้เวลาปรับปรุงประมาณ2ปี
ตรงนี้ อ่ะยังเข้าไม่ได้
หากคุณไปไม่ได้แต่คุณถ่ายรูปตรงนี้ได้
อ่า
จำลองแล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สามารถเดินจากพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราดไปได้เลย
ใกล้ๆกัน
ระยะทาง ประมาณ200เมตรเท่านั้นเอง
อืมนะคะน่าไปมาก
น่าไปไหมน่าไปแล้ว 1 2นะครับที่อยากให้ได้ไปเยี่ยมชมนะครับหรือถ้ามีจังหวะนะครับก็คือในส่วนของวัดไผ่ล้อมนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกันอีกแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมากเลยสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 1ละ2แล้วก็คือเป็นวัดเดียวที่รัชกาลที่9เสด็จ
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะมีกลิ่นอายมีความรู้สึกที่เนาะของพระองค์ท่านอยู่ในวัดเนาะแล้วก็เป็นวัดที่มีการพระราชทานพระ
ค่ะ ใช่
กฐินต้นด้วยนะครับซึ่งอยู่กลางเมืองเลยรวมถึงเจดีย์3ท่านเจ้าคุณนะครับซึ่งเป็นเจดีย์ซึ่งสวยงามมากๆเป็นที่เคารพศรัทธาของเราคนตราดเลย
อืม ค่ะ
ต่อมาใกล้ๆกันอีกแล้วนะครับ เดินทางประมาณสัก 300 เมตร ก็คือเลซิดังกัมปอด จวนผู้ว่าฝรั่งเศสซึ่งมาปกครองจังหวัดตราด มาควบคุมเราคนตราดอยู่
อ๋อ ในยุคนั้น
ใช่ เป็นอาคาร 3 ชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้น 2 เป็นไม้ ชั้น 3 เป็นไม้
ค่ะ
ชั้นบนสุดชั้น 3 ก็คือที่พำนัก ที่พักที่นอนแหละนะของเจ้าเมือง ชั้น 2 ก็คือที่ว่าการก็คือสำนักงาน
ที่ทำงาน
ชั้นล่างเป็นปูน เจ็บปวดตรงนี้ ชั้นล่างเป็นปูน
เป็นอะไรคะเป็น
เป็นปูน
ทำเพื่ออะไรคะ
ธรรมดานี่แหละ เอาไว้ขังคนทำผิด
อ๋อ
เขาเรียกว่าจอง เขาเรียกว่าจอง เขาเรียกว่า
จองจำนะคะอืม
จำไว้ก่อนก่อนที่จะขึ้นศาล คนทำผิดคือใครเขาคนไทย
อืม คนไทย
ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องราว แต่ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าอาคารหลังนี้คนสร้างคือคนไทย
ค่ะ ค่ะ
สร้างเพื่อให้เป็นเรือนหอของลูกสาวของหลานสาวของเขา แต่ปรากฏว่าสร้างยังไม่ทันเสร็จดีเลยฝรั่งเศสเข้ามาก่อน
เราก็ยึดจุดนี้ใช่ไหมคะ
เขา เขาก็เลยเจ้าของตัวจริงอ่ะก็เลยไปอยู่ที่จันทบุรีไปอยู่ที่กรุงเทพ ฝรั่งเศสมาก็เลยยึดแล้วก็มาปรับปรุงทำเป็นที่พักซะเลย
อืม
ต่อมาไม่ไกลเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเดินนิดเดียวก็ถึงท่าหลวงหรือท่าเสด็จ เป็นท่าเรือซึ่งรัชกาลที่
ค่ะ
5 เสด็จขึ้นฝั่งจังหวัดตราด
ค่ะ
ก็จะมีกลิ่นอายของพระองค์ท่านก็คือรัชกาลที่ 5 ให้เราเห็นอยู่นะครับ
ค่ะ
จุดต่อไปนะครับที่อยากจะให้ได้เยี่ยมชมก็คือเรื่องของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ค่ะ
เพราะเป็นศาลที่รวมทั้งเสาหลักเมือง และเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ในศาลเดียวกันทีเดียวเลย
รวมที่เดียวกันน่าสนใจมาก
ฉะนั้นแม้วไปไหว้ทีเดียวแม้วไหว้ครบเลยทั้งเจ้าพ่อหลักเมืองและก็หลักเมือง
ค่ะ
อย่าลืมเข้าไปแวะชมแวะสักการะด้วยนะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆครับของจังหวัดตราดครับ
ได้ โอ้โห พี่เหน่งคะต้องบอกว่าเนี่ยพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดนะคะนอกเหนือจาก การที่เราได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรื่องเก่าเรื่องตำนานเรื่องเล่าขานเรื่องที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดตราดตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ย
อืม
พื้นที่รอบๆที่พี่เหน่งบอกว่ามาแล้วก็ต้องไปแวะเที่ยวชม
ครับ
มีอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะก็คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดมีโอกาสนะคะในพื้นที่ของจังหวัดตราดเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มีความลับมีความต้องบอกว่าอะไรนะเป็นเรื่องเล่าเรื่องเก่าอะเนาะ
ครับ
ก็สามารถมาชมได้ถ้าใครสนใจแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมเรื่องเก่าเมืองตราดด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เหน่งมากฟังเพลินเลยค่ะวันนี้นะคะรอบภูมิภาคนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณพี่เหน่งนะคะที่มาร่วมให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ